สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงตุลยาตั้งศิริพัฒน์จาก ดร.ตุลยา Community นะคะ ใกล้เทศกาลแห่งความสุขของพวกเราแล้วนะคะ คริสต์มาสและปีใหม่นี้ท่านๆไปเที่ยวไหนกันบ้าง อย่าลืมนะคะ โครงการไทยเที่ยวไทยหรืออะไรต่างๆเนี่ยนำมาใช้ทำให้เที่ยวอย่างมีความสุข ช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศนะคะ แต่หมอตุลก็มีวิธีส่งความสุขในแบบของหมอเนาะ ก็คือการสัมภาษณ์คนไข้ แล้วให้คนไข้เล่าความสุขของตนเอง และนำมาเผื่อแผ่ให้ทุกท่านฟังนะคะ วันนี้เรามาฟังคนไข้ท่านหนึ่งค่ะ ซึ่งท่านมีอายุที่จะเริ่มมีสายตายาวแล้ว แล้วเรารักษาสายตาแบบ mini monovision หลังทำช่วงแรกๆ ปรากฏว่ามีอาการปวดตาและต้องอาศัยการปรับตัว เธอจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าหลังจากรักษาสายตาด้วยวิธี mini monovision แล้ว เธอปรับตัวอย่างไร ทำอย่างไรอาการปวดตาในช่วงแรกๆจึงดีขึ้น เธอดูแลตัวเองอย่างไร อันนี้ก็คือความสุขที่เราส่งต่อกันได้เช่นกันนะคะ มาฟังกันเลยค่ะ
แอมมาสัมภาษณ์คุณดวงพรค่ะ คนไข้ที่ทำ ReLEx SMILE ไปสามเดือนนะคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหลังทำ ReLEx SMILE ไป
ก็ตอนแรกๆก็ค่อนข้างเอาจริงๆก็คือปรับตัวยากนิดนึงเพราะว่ามีปัญหาเรื่องการปวดหัวปวดศีรษะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะยังปรับตัวไม่ได้ค่ะ
แล้วก็อาการดังกล่าวเนี่ยค่ะ ก็คืออาการปวดหัวเนี่ยรู้สึกดีขึ้นหลังจากที่ทำไปประมาณกี่เดือนคะ
เอ่อส่วนตัวก็คือถ้าปวดหนักๆเลยน่าจะประมาณช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์แรกอะค่ะแต่ว่าภายในหนึ่งเดือนก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะตอนนี้ก็คือปกติแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะแล้วณตอนนี้ก็คือมาครบสามเดือนก็คืออาการปวดไม่มี
ไม่มีแล้วค่ะสบายมากค่ะค่ะ
ไม่มีแล้วสบายมากเลย
ค่ะ
แล้ว ข้อแตกต่างหรือว่าข้อดีหลังทำ ReLEx SMILE อะไรที่ เห็นผลที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรื่องไม่ผิดเลยที่ทำ
เอ่อจริงๆก็ต้องบอกว่าคือศึกษาติดตามคุณหมอมาประมาณเกือบสิบปีค่ะก็จนจนตัดสินใจมาทำ
ค่ะ
ReLEx SMILE เพราะว่าเอ่อเราค่อนข้างใส่แว่นมานานนะคะจนตอนแรกๆใส่คอนแทคจนหลังๆใส่คอนแทคไม่ได้อะค่ะก็ต้องใส่แว่นตลอดเวลาก็มีปัญหากับการใช้ชีวิตพอสมควรนะคะไม่ว่าจะเป็นชีวิตประจำวันกิจกรรมที่เราบางอย่างเราไม่สามารถสะดวกทำได้อะไรเงี้ยค่ะการทำงานก็ค่อนข้าง เอ่อมีผลกระทบเช่นระหว่างวันเราจะค่อนข้างมีมีอาการหนักหนักตาเรียกว่าค่ะเวลาเราใส่แว่นนานๆนะคะมันก็
มันกดใช่ไหม
กดใช่ตรงขาแว่นตรงที่แบบตรงจมูกเนี้ยค่ะมันค่อนข้างกดลงไปพอสมควรแล้วเราก็จะมีอาการปวดตาปวดเบ้าตาจนลามไปถึงปวดศีรษะจนทำให้เราไม่สบายค่อนข้างหลายครั้งนะคะก็เลยรู้สึกว่าเราอยาก หาสิ่งที่ดีสุดให้กับให้กับตัวเราอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเลือกจริงๆมันก็มีวิธีหลายๆอย่างใช่ไหมคะที่ที่ที่นี่สามารถทำได้แต่ว่าก็ตัดสินใจเลือก ReLEx เพราะว่าดูศึกษามาแล้วว่าน่าจะเป็นวิธีที่แบบสร้างผลกระทบกับสายตาเราแล้วก็ฟื้นตัวเร็วอันนี้ชอบชอบตรงฟื้นตัวเร็วค่ะ
ค่ะ ค่ะใช่เพราะว่าวันรุ่งขึ้นที่ทำอ่ะก็คือสบายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือเช้าวันที่ตื่นมาก็คือนี่มันไม่สบายเราไม่ต้องตื่นมาคลำหาแว่นตอนเช้าแล้วคือตื่นมาเราสามารถมองเห็นได้ถึงแม้เราจะยังครอบตาอยู่ก็เถอะนะคะก็แบบถือว่าเป็นชีวิตใหม่ดีมากเลยค่ะ
happy มากค่ะ happy จนพาเพื่อนมาด้วยหาข้อมูลมาสิบปีพาเพื่อนมาด้วยมาทำด้วยกัน
พาเพื่อนมาด้วยใช่จริงๆตอนแรกเพื่อนก็ไม่ไม่ได้คิดว่าจะทำหรืออะไรขนาดนั้นนะคะแต่ว่าก็พามาเสร็จไปไปมาก็เลยได้ทำได้ทำทั้งคู่แบบเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะก็มีความสุขก็คือเพื่อนก็ไปใช้ชีวิตเพื่อนก็มี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
activity
ค่ะ
อื่นๆอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ของเราก็ทำเป็นแบบ mini monovision ด้วยนะคะก็ประมาณเดือนนึงละค่ะในเรื่องของการปรับตัวมันก็จะค่อยดีขึ้นในเรื่องของการปวดตาก็หนึ่งเกิดจากเราต้องใช้แล้วก็พักแล้วก็ช่วงแรกๆของการทำเนี่ยอาจจะมีตรงนี้เกิดขึ้นได้แต่ว่าขอให้ใจเย็นๆค่ะด้วยเวลาเนี่ยก็จะผ่านไปด้วยดีโดยเฉพาะวิธี
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ReLEx SMILE เนี่ยคือข้อดีก็คือสบายตาตั้งแต่วันที่ทำไม่ค่อยรู้สึกว่าเราทำผ่าตัดหรือต้องกังวลใดๆนะคะ
ไม่รู้สึกอะไรเลยไม่รู้สึกอะไรเลยจริงๆค่ะ
สบายเลยนะคะแล้วก็ไม่เจ็บด้วยใช่ไหม
สบายมากค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะ
ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ การสัมภาษณ์คนไข้ท่านนี้เกี่ยวกับการรักษาสายตาด้วยวิธี mini monovision ซึ่งในช่วงแรกมีอาการปวดตา เขาปรับตัวอย่างไร Experience เหล่านี้ ส่งต่อเป็นความสุขได้ และความสุขในปัจจุบันเนี่ยส่งต่อได้ แล้วคุณล่ะคะ ความสุขของคุณคืออะไร อยากให้เล่ามาใต้คอมเมนต์นี้นะคะ ถ้าความสุขของคุณเกี่ยวกับตาโดนใจหมอนะคะ เราจะมอบตุ๊กตาคริสต์มาสนี้ให้คุณเป็นของขวัญวันคริสต์มาสค่ะ ทุกคนร่วมสนุกมานะคะ ใน อี พี หน้าเรามาส่งต่อความสุขปีใหม่ ความสุขในวันคริสต์มาสกันต่อนะคะ พบกับดอกเตอร์ตุลยา Community สวัสดีค่ะ